นะฮะสิ่งอันหนึ่งที่ผม ภูมิใจที่น้ำปากเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง กับสามีเนี่ย เนื่องจากน้ำพัดฟากมาเนี่ย คนตายสามคน บ้านหายไปพังไปแปดหลัง ที่ห้วยธนูนะ เขาก็เลยจะต้องทั้งผัวเมียเนี่ย ลูกผมคิดว่ายังไม่ถึงขวบเลย ต้องพลากลูกไปเพื่อไปทำ ก่อสร้างที่กรุงเทพ พอPIDTHONGLANGPRAมาเขาทราบเนี่ยทั้งสามีภรรยากลับมา ทำงานกับPIDTHONGLANGPRAปีเดียวฮะ ใช้หนี้หมดเลย ปีเดียวครับ อันนี้ต้องตามไปดูฮะคืออย่า จริงๆผมไม่อยากพูดอะแต่ไหนเมื่อท่านพูดมาแล้วเนี่ยท่านผู้สื่อข่าวพูดมาแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเติมต่ออีกนิดนึง เพราะที่นั่นฝายตัวหนึ่งเนี่ยผมทำไปเนี่ยสองล้านสี่ ห้าร้อยสิบแปดคิวบิกเมตร เป็นเหล็กเป็นหินเป็นปูน แรงงานชาวบ้านมาทำ เพราะน้ำนี้ไปที่นาเขาผมไม่จ้าง อย่างที่ท่านผู้สื่อข่าวพูดนะครับ ถ้าไม่ลุกขึ้นมาผมก็ไปช่วย คิดดูนะเอาเงินรัฐบาลลงทุนไปสองล้านสี่ ฝาย ห้าร้อยสิบแปดคิว เป็นเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เท่านั้น เป็นค่าปูนหินทรายต่างๆนะที่ขนเข้าไป แต่เป็นค่าท่อ หกนิ้วแปดนิ้วออกหกนิ้วสี่นิ้วสองนิ้วไปที่นาที่นาตอนนั้นที่น้ำปากมีทั้งหมดก่อนที่จะน้ำพลากลงมาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดไร่ น้ำพลากออกมาอย่างที่ท่านผู้สื่อข่าวพูดมีทั้งท่อนไม้มีทั้งหินใหญ่ๆมา ทับถมไปหมดเนี่ยเหลือแค่สามสิบเจ็ดไร่ ทุกคนนะต้องไปหางานที่อื่นทำ ผมถามหน่อยนะครับ มีหญิงใดบ้างครับในห้องนี้อยากเป็นโสเภณี มีใครบ้างครับ ที่อยากจะไปค้ายาเสพติด นี่แหละครับคือปัญหา ปัญหาคือความยากความจนกับการขาดโอกาสทำให้เขาไม่มีทางเลือก จะดีจะชั่วต้องทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและครอบครัวครับ ท่านที่ฟังทางวิทยุนี่นะครับอีกหลายจังหวัดนี่นะครับ มีหลายคนที่คิดอยู่อย่างนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดแบบนี้เนี่ยกรุณาติดต่อทางจังหวัดจังหวัดไปมันมีวิธีแก้ครับ แล้วข้าราชการต้องลุกขึ้นมาแก้ไขตัวนายอำเภอเนี่ยจะต้องกลายมาเป็นปลัดอำเภอ ลงให้ลึกครับ อย่าถือทิฐิว่าฉันเป็นนายอำเภอฉันเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ต้องลงไปหาที่ชุมชนไล่ชุมชนมาพูดคุยและศึกษาจากชุมชนโดยแท้ว่าปัญหานั้นเขาคืออะไรเราจะได้เซฟคนเหล่านี้ที่ไม่ต้องไปทำสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเขาไม่อยากทำแต่เขาจำเป็นต้องทำและถ้าผมเป็นเขาผมก็ต้องทำครับ ทุกคนนั่งอยู่นี่ก็ต้องทำครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆเกี่ยวกับชุมชน ถ้าคิดว่าตัวท่านเป็นข้าราชการและท่านเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นเทวดา ไอ้นั่นนะท่านผิดครับผมถามว่าข้าราชการมีเป็นล้านๆคนทั่วประเทศไทยเหตุไฉนความยากความจนมีมากขึ้นทุกวันในประเทศไทย คนรวยก็รวยขึ้นรวยขึ้นแต่จนก็จนลงจนลงจนลง ข้าราชการก็มีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นงบประมาณก็ใช้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่ชาวบ้านจนลงทุกวัน ผมอยากจะเรียกร้องเนี่ยนะครับไม่ใช่เรียกร้องอะชักชวน พี่น้องทั้งหลายแหละ มาช่วยกันคิด วิธีการนี่เรามีวิธีการ แต่ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขได้หมดทุกอัน แล้วมือไม้ผมก็มีแค่นี้สิบนิ้วเท่าท่านน่ะหัวก็หัวเดียวตาก็สองตาอาจจะใส่แว่นตาก็กลายเป็นสี่ตา โอเค ดังนั้นเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน และช่วยกันทำ ดังนั้นผมก็ขอขอบคุณมากที่พูดมาอย่างนี้เพราะไอ้เขื่อนที่เราลงทุนไปเนี่ยสองล้านสี่แสนบาทแต่เป็นตัวเขื่อนจริงๆเนี่ยสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาท อีกล้านเก้าเนี่ยคือท่อ เข้าไปจากสามสิบเจ็ดไร่กลายเป็นสามร้อยแปดสิบสองไร่แล้วน้ำเข้าไปในนั้นและจะมีน้ำทั้งปี ให้เขาบริหารจัดการเอง ชุมชนเป็นเจ้าของฝายตัวนั้นครับไม่ใช่ข้าราชการ ถ้าชุมชนมาทำงานกับเราตั้งแต่ต้นเนี่ย ชุมชนจะซ่อมเป็นครับ และเขาต้องถืออันนี้เป็นตัวตั้ง เขาเคยได้อยู่ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาท สามหมู่บ้านนะครับได้สี่แสนสามได้สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาทแต่ผมทำน้ำเข้าไปเนี่ยสองแสนไอ้สองล้านสี่เนี่ย เขาได้สิ้นปีนี้เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะได้สามล้านสองที่ผมกล้าพูดต่อหน้าสื่อมวลชนที่จังหวัดน่านเลย ถ้าเขาได้สามล้านสองตูม นะครับเขาเคยได้อยู่ห้าแสนแต่เราลงทุนไปสองล้านสี่ เป็นสองล้านเก้า ดังนั้น การลงทุนของรัฐบาลที่ลงทุนไปสองล้านสี่นี่ชาวบ้านจะได้สามล้านสองแต่หักห้าแสนออกเขาจะได้สองล้านเจ็ด ดังนั้นที่ราชการลงทุนไปสองล้านสี่ชาวบ้านได้เข้ากระเป๋าสองล้านสี่ผมถามสิครับมีโครงการไหนที่วัดผลอย่างนี้บ้าง ผมนึกใคร่ขอวิงวอนให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกรุณาคิดอย่าคิดงบประมาณเป็นงบประมาณต้องคิดงบประมาณออกมาว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่เข้าไปชาวบ้านได้กี่สตางค์คิดให้ได้ต้องตอบข้อนี้ให้ได้ตอบไม่ได้อย่าให้เขาทำครับชาวบ้าน
ขออนุญาต